สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้เราจะมาทำปูผัดผงกะหรี่กันครับ วิธีผัดให้น่ากินเหมือนสั่งที่ร้าน ไปดูวิธีทำกันครับ เราจะมาเริ่มที่ผสมเครื่องปรุงกันไว้ก่อนนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำพริกเผาครับ ผงกะหรี่ครับ ก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะครับ คนเข้ากันดีแล้วก็ให้เราใส่นมข้นจืดลงไปเลยครับ คนอีกรอบนึงครับ เสร็จแล้วก็พักรอไว้เลยครับ ส่วนไข่นะครับ เราจะตีเป็นเหมือนไข่เจียวนะครับ ตีเหมือนเราเจียวไข่นะครับ แยกไว้เลยครับ ไม่ต้องใส่ลงในเครื่องปรุงก็ได้ครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ให้เหลืองหอมก่อนครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่เนื้อปูของเราเลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปนะครับ น้ำเปล่านี้ใส่พอประมาณนะครับ ให้เรากะด้วยว่าเราชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกไหมนะครับ ถ้าชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกก็ น้ำจะเยอะหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำฝามาครอบไว้นะครับ อบเนื้อปูไว้สักพักให้จนเนื้อปูสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอบมาได้ประมาณสองนาทีนะครับ เนื้อปูเราก็เริ่มสุกนะครับ อันนี้ผมชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกนะครับ เวลาผัด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ลดน้ำลงได้นะครับ เราก็จะตามด้วยหอมหัวใหญ่เลยครับ ผัดให้หอมหัวใหญ่นิ่มก่อนนะครับ มันจะมีความหวานนะครับ ก็ให้เราอบไว้อีกแป๊บหนึ่งครับ ประมาณสักหนึ่งนาทีครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนื้อปูเราเริ่มสุกแล้วครับ ก็ให้เราใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ คลุกเคล้าให้น้ำซอสเข้าในเนื้อปูอีกสักพักนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ไข่ของเราเลยครับ ใส่ไข่แล้วอย่าเพิ่งไปคนนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บนึงครับ เราก็จะได้ไข่เป็นเส้นน่าทานนะครับ น้ำข้นๆครับ น้ำนี่คลุกข้าวอร่อยมากนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวประมาณนี้เราก็ใส่พริกเลยครับ ตามด้วยขึ้นฉ่ายกับต้นหอมเลยครับ ข้นๆน่าทานมากหอมมากครับ ครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ง่ายๆครับ ปูผัดผงกะหรี่ครับ หอมน่าทานมากครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ปูผัดผงกะหรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำง่ายมากครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ราคาปูก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทุกวันนี้ครับ ครับ สูตรนี้สามารถผัดเป็นปลาหมึกเป็นหมูไก่เป็นอย่างอื่นเป็นกุ้งได้เลยครับ ใช้ได้เหมือนกันเลยครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ส่วนผสมก็มีปูม้าครับ ล้างให้สะอาดครับ ตัดแต่งส่วนต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอกก็ผ่าครึ่งครับ ส่วนกล้ามก็บุบให้แตกครับ ขึ้นฉ่ายครับ พริกจินดาซอยครับ ต้นหอม กระเทียมสับครับ หอมหัวใหญ่ซอยครับ
นมข้นจืดครับ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำพริกเผา แล้วก็ผงกะหรี่ครับ